ครอบครัวตัวอย่างที่พลิกชีวิตด้วยโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ครอบครัวใจกว้างจากอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ด
สวัสดีจ้า ดิฉันนางสาวชนุทรามูลมานัสเป็นภรรยาของนายปรีชาใจกว้างที่ได้ทำโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพื้นที่เฮ็ดสามไร่ มีหนองสอง มีคลองใส่ไก่หนึ่ง และก็มีการปลูกผักเลี้ยงปลา ปลูกกล้วย โคกหนองนาเฮ็ดให้มีรายได้เพิ่มขึ้น เดือนละ ห้าพันถึงหกพันบาทจ้า เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน เป็นแหล่งศึกษาดูงานจ้า หนูขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง สร้างโอกาสให้ผู้ต้องขังยามพ้นโทษนำไปใช้ประโยชน์ในการทำมาหากินโดยสุจริตใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง
จังหวัดร้อยเอ็ดได้น้อมนำโครงการพระราชทานโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ให้ผู้ต้องราชทัณฑ์ได้เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์ ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และเมื่อพ้นโทษออกสู่โลกภายนอกแล้ว สามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ ไม่เป็นภาระของสังคม อีกทั้งยังเป็นส่วนสำคัญที่จะนำพาประเทศชาติพัฒนาไปได้อย่างยั่งยืน
ในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนให้ข้อแนะนำให้คำปรึกษาหารือกับบรรดาเกษตรกรที่สนใจนะครับ ซึ่งเราสนับสนุนเต็มที่เรือนจำจังหวัดเนี่ยได้มีการจัดหลักสูตรอบรมโคกหนองนาโมเดลเนี่ยนะครับนำเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตเนี่ยแล้วประสบความสำเร็จเขารู้สึกว่าเขามีกำลังใจมากเลยที่จะทำในเรื่องของเกษตรในรูปแบบพอเพียงเนี่ยก็ดูแล้วก็เป็น ชีวิตที่เรียกว่าเรียบง่ายมีความสุขอยู่บนพื้นฐานของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ